สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูตามหาขนาดของวัวที่ดูแล้วน่าจะเอาไปซอยจุ๊ได้อร่อย <laughs> นะครับ ก็อันนี้ก็มาชมคอกวัวนะครับ แล้วก็วัวที่น่าจะซอยจุ๊ได้อร่อย กำลังกินหญ้า ตัวนี้ก็ถือว่ายังไม่แก่นะครับ ก็โอเคอยู่ ขาลาย ให้ดูขาลายก่อน ขาลายตรงนี้ ปุ๊บ สะโพกดี ตัวนี้ก็ดู เดี๋ยวจับดูสันก่อน มานี่ มาจับดูสันในหน่อย บีบดูสันนอกสันในหน่อย ตอนนี้รอไปอีกสักครู่ สักครู่ เดี๋ยวดูสะโพก เนื้อสะโพกมาสิ <laughs> วัวน้อยนะครับ แต่ต้องระวังหลังหน่อยนะครับ วัวรุ่นนี้ถ้าหันหลังให้มัน โอ้ย เอวสะบัดเลยนะครับเนี่ย แอวลั่นปัดนะครับเนี่ย บรรยากาศเลี้ยงวัวยามเย็น เนี่ย ตัวเล็กพอดีพอดี เนื้อนิ่มๆ แต่อันนี้มันก็จะนิ่มไปนะ ก็จะมีตัวนี้พอดีหน่อย ตัวนี้พอดีหน่อย ส่วนที่อยู่ในคอกก็เป็นแม่พันธุ์นะครับ ดีหน่อยที่ฝนตก รอบเมื่อกี้มีหญ้าให้วัวได้พอได้เล็มนะครับ นะ เอามาดูสิ เนื้อขาลาย เนื้อสะโพก อันนี้ ให้เช็คหน่อยว่า ดูสันในเลยสิ สนุกไปครับ การเล่นกับวัวนี่แหละครับ อยู่ทุ่งนา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ อยู่บ้านนอก บ้านนอกก็มีความสุขพอประมาณนี้แหละครับ แต่ก็ไม่มีเงินใช้ละ แต่ก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะเท่าไหร่ครับ บรรยากาศยามเย็น เอาวัวเข้าแลง เอาวัวเข้าคอก ให้วัวกินหญ้า หน้าแล้งก็จะผอมๆ หน่อยนะครับ วัว ขอบคุณท่านที่รับชมครับ สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงวัว ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อย่าเพิ่งขายนะครับ ราคาวัวกำลังตกครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ